สวัสดีครับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูroadmap ของเดือนกุมภากันนะครับ ก็วันพรุ่งนี้แล้วนะ มาดูว่ามีอัปเดตใหม่อะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ต้นเดือนก่อนเลยนะครับ วันที่ 6 ก็จะมี All as One ใช่ไหมนี่เป็นกิจกรรมฉลองฤดูใบไม้ผลิ
Spring Festival celebration? What?
แล้วก็ Tiny Adventure ก็จะเป็นเราย่อส่วนไปผจญภัย นะ
Did something just zip past me? Hold on. What a tiny little wanderer. Suspicious. Egg heist? Shoo! Oh, that's the contortion trick. A born troublemaker. Now chaos is guaranteed. And of course, you're poking around every filthy corner you can find. Wait, you found something? Fine. Maybe this trick isn't entirely
ส่วน Spotlight Mode อันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะ Spotlight Mode เนี่ย Guild War อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ Pre-Season แล้วนะ ก่อนหน้านี้มันเป็น Pre-Season อันนี้ก็เข้าแบบเต็มรูปแบบแล้ว คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Elasticshop ร้านเติมเกมมีทั้ง PC และ Mobile เปิดให้บริการมากว่า 5 ปี ขึ้นชื่อเรื่องความรวดเร็วและความปลอดภัย มีการบริการเติมทั้งแบบ UID และ ID Pass เลือกได้ตามสะดวก ปลอดภัยการันตีไม่มีrefund 100%พร้อมทีมแอดมินดูแลตลอด รายละเอียดและช่องทางติดต่อผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ต่อมาก็จะมีบอสอีก 2 ตัว Drunk Martial Art ก็คืออันนี้ใช้หมัดเมานะครับ แล้วก็ Coffin Master ตัวแบกโลงศพนะ ก็ดูน่าสนใจดี ต่อมาก็จะเป็นช่วงกลางเดือนนะครับ วันที่ 13 ก็จะมีกิจกรรมพวกเล่นมินิเกมนะ เป็นอีเวนต์ให้เล่นเอาของรางวัล
That. So everybody scrambles for red packets, and whoever gets one gets blessings and good luck for the new year. Intriguing. Photos? Without me? Photo op with me is a privilege, you know. I see. These mortal games are quite something. Mahjong is for the clever, Xiangpu wrestling for the strong, and fireworks for the flashy. Why are they barreling through the streets like that?
What's all that golden?
แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า sect เปิดใหม่ใช่ไหมสำนักใหม่ Mask Troupe เนี่ย คณะแสดงหน้ากาก
You call that dancing? Here, let me show you what's real dance. Honk nice! Quick learners indeed. True disciples of the masked troupe. They practice so hard. Star potential, I'd say. I heard they'll get busted if they're caught openly dating. It's against sect rules. Harsh. Now everyone's dancing? Are they leading the whole Jianghu to debut? Still, no one compares to me.
ช่วงสิ้นเดือนวันที่ 27 ก็จะมีกิจกรรม Voyage of Lantern อันนี้ก็จะเป็นเรือนะที่จะพาเราไปไหนสักที่หนึ่ง น่าจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องหรือไม่ก็ภารกิจเสริมเนี่ยแหละครับ เอาละสุดท้ายก็จะมีโค้ดให้นะ Good Event เนี่ยไปใส่กันนะครับ ก็จะได้ของรางวัล ในส่วนของข้อมูลรายละเอียดกิจกรรมสำนัก ผมจะทยอยทำให้ทีหลังนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสำหรับใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเนื้อหามีประโยชน์ อยากช่วยสนับสนุนช่องแบบง่ายๆ แค่กดเข้า Shopee ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ สามารถซื้ออะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นของในลิงก์ จะเป็นของที่ใช้ประจำอยู่ก็ได้ ราคาเท่าเดิม และยังสามารถช่วย support ช่องได้อีกด้วย ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้า และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ